การทำสมาธิเนี่ย ในครั้งแรกๆนี่ ก็ต้องฝ่าฝืนกันนิดหน่อย ชักชวน ออกอ้างเหตุผล ต่อเมื่อเวลาที่ เขาทำสมาธินี่เพิ่มขึ้น ได้ด้วยตนเองแล้วเขาจะ รับผิดชอบตัวเอง เพราะว่า คุณสมบัติ ของการ ที่มีพลังจิตนี่มีอยู่สามประการ ประการที่หนึ่ง การรับผิดชอบสูง ประการที่สอง การมีเหตุผล ประการที่สามความมีเมตตา สามอย่างนี้จะเกิดขึ้นมาพร้อมๆกัน เหมือนกันก็เรารับประทานอาหาร การรับประทานอาหารเนี่ย ขอให้รับประทาน ให้ถูกต้องตามโภชนาการ อาหารเหล่านั้นมันจะไป ทำปฏิกิริยาเอง กลายไปเป็นธาตุเหล็กกลายไปเป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นโปรตีนวิตามิน เราอยู่เฉยๆก็แล้วกัน มันจะมีกำลังขึ้นมาเองเช่น ฉันใดก็ฉันนั้น เมื่อเราทำสมาธิได้แล้วเนี่ย ถูกต้องแล้วเนี่ย มันก็จะ มาเพิ่ม พลังจิตของเราเนี่ยให้แก่กล้ายิ่งขึ้น เพราะว่าการเพิ่มพลังจิตนั้น มันจะต้องเขาเรียกว่าสัมมาสมาธิ ไม่ใช่นั่งสมาธิสามชั่วโมงห้าชั่วโมงโอ้เยอะแยะ อย่างนั้นไม่ใช่ เราทำกันห้านาทีเท่านั้น หรือว่าเอาอย่างมาก ก็เพียงสามสิบนาที สามสิบนาทีเดินจงกรมสามสิบนาทีนั่งสมาธิแต่ละครั้ง พอแล้ว อย่างนี้ เมื่อเป็นเช่นนั้น ก็อยู่ที่ว่า เราจะต้องผลิตครูออกมานี่ให้เยอะที่สุด มันก็สามารถที่จะ ทำงานชิ้นนี้ให้สำเร็จได้ หลวงพ่อเอง ทำไมถึงมีความเป็นห่วง แล้วก็อยากจะให้ประชาชน ทำสมาธิ เพราะว่ามันได้แก่ตัวของตัวเอง หลวงพ่อนี่จะเป็นคนที่โง่ที่สุดใน บรรดาลูกพี่น้องทั้งเจ็ดคน ทั้งเจ็ดทั้งหกคนเขาก็ส่งไปเรียนหนังสือกันหมด ยังเหลือหลวงพ่อโง่อยู่คนเดียว ทางออกของพ่อของโยมพ่อมีอะไรก็คือ ส่งหลวงพ่อเข้าวัด เข้าไปไปเลยเข้าไปวัด เข้าไปวัดก็ไม่ได้อะไรวัดสมัยนั้น ในที่สุดก็กลับคืนมา อยู่ในบ้านแต่อยู่ในบ้านแล้วมันก็เกิดว่า เราเนี่ย ต้องเที่ยวไปกับหมู่เพื่อนก็ได้เพื่อนหญิงคนหนึ่ง ในระยะนั้นก็ประมาณอายุสิบปีกว่า แล้วก็ไปไหนก็ไปเที่ยวด้วยกันทีนี้ก็ชวนหลวงพ่อเข้าวัด แต่เข้าวัดเนี่ยก็ไม่ได้เข้าวัดอะไรเข้าวัดไปต่อหนังสือกัน แต่หลวงพ่ออ่านหนังสือออกแล้ว โอ้โหเขาต่อหนังสือกันตั้งแต่ สองทุ่มถึงเที่ยงคืน ตายแล้ว เรานั่งห้านาทีก็เกือบตายแล้ว มาที่นี่หลวงพ่อก็ต้องไปนั่งชิดๆกับผู้หญิง สมภารก็ไล่บอกว่าอะไรเด็กอะไร ไปนั่งติดผู้หญิงในวัดไม่ได้ หลวงพ่อก็ต้องไปนั่งต่างหาก หลวงพ่อเพียงว่า นึกว่าพุทโธพุทโธน่ะนึกไม่ไม่เป็นหรอก เพราะยังไม่ได้หัด ก็เพียงคิดว่า ไม่มาอีกแล้วไม่มาอีกแล้ว จิตเป็นสมาธิเข้าฌานได้
เข้าฌานเลยครับ
ไปอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งสบายที่สุดเลย ก็อยู่ได้สี่ชั่วโมง
โอ้
พอเวลา เลิกแล้วนี่ เขาก็จะกลับบ้านกัน หลวงพ่อก็ ขอเวลา บอกว่าขอถามพระอาจารย์หน่อย ว่าผมเป็นอะไรไป ในที่สุดพระอาจารย์ก็บอกว่าโอ้ยวิริยัง เรายังไม่ได้สอนเธอนะ เออนี่เธอทำสมาธิเนี่ย คนทำสิบปีนะกว่าจะได้ขนาดนี้ โอ้ เราก็ดีใจ และตั้งแต่นั้นมานี่ไอ้ความโง่มันหายไปไหนไม่รู้ เฉลียวฉลาดท่องจำอะไร จนกระทั่ง โยมพ่อก็จะไปเรียนใหม่ไม่เรียนแล้ว ก็คิดว่าเราจะอยากจะขยายสมาธิ เด็กเด็กขนาดนั้นจะคิดได้ แต่ก็โชคร้าย ที่หลวงพ่อต้องทำงานหนักเข้าไปเรียนกันหมด หลวงพ่อก็หุงตำข้าวหุงข้าว ทำการบ้านทำอะไรต่ออะไรหนักเกินไปก็เลยกลายเป็นอัมพาต พอเป็นอัมพาตแล้วหลวงพ่อก็คิดว่าเออ นี่มัน ร่างกายของเรานี่มันหมดหวังแล้ว เราตั้งใจอยากจะเผยแพร่ คำสอนสมาธิอย่างนี้ ให้กับคนทั่วโลก ถ้าหากว่าใครมารักษาข้าพเจ้าให้หาย จากอัมพาตนี้ข้าพเจ้าจะขอ สละชีวิตทั้งหมดเลย ให้แก่ชาวโลก แต่ก็ไม่รู้ชาวโลกยังไงแต่คนนั้นมันตัวเล็กอยู่ แต่มันคิดได้ยังไงอย่างนั้น นี่คือสมาธิ แล้วพอเวลาที่หลวงพ่อ พูดอย่างนั้นแล้วตา บอกว่าภาย ถ้าใครมารักษาข้าพเจ้าให้หายข้าพเจ้าจะอุทิศชีวิตนี้เพื่อสมาธิ ไปสู่ประชาชนทั่วโลก เจ็ดวันเท่านั้นตาพระเขาขึ้นมา ถามว่าหนูอธิษฐานว่าจะช่วยชาวโลก ให้มีความสุขด้วยสมาธิจริงไหม บอกว่าจริง จริงจะรักษาให้เป่า สามที ลุกขึ้นมาวิ่งปลอ
โอ้
หายหมด อัมพาตนี่ไม่ต้องมีกายภาพเบียอะไรมันจะเหลือเหมือนเก่าไม่ได้ แต่มีมาถึงเก้าสิบหกปีแล้วเนี่ย แต่ทีนี้เมื่อเป็นเช่นนั้น หลวงพ่อก็จึงได้ไปศึกษา สมาธิกับพระอาจารย์กงมาแปดปี กับหลวงปู่มั่นอีกสี่ปี หลวงพ่อก็ได้ความรู้ แล้วก็สอนประชาชนมาอีกประมาณ สี่ห้าสิบปีก็ได้ประสบการณ์ก็เขียนเป็นตำรา ก็กลายเป็นตำราที่ standard หมายถึงว่า เมื่อคนนี้ตายไป คนอื่นก็มา สอนแทนได้คนนี้ป่วยไปคนอื่นก็มาสอนแทนกันได้เพราะว่ามีหนังสือมีหลักสูตรภายใต้สถาบันพลังจิตานุภาพ อย่างนี้ เมื่อเป็นเช่นนั้น หลวงพ่อก็ต้องทำตามสัญญาหลวงพ่อสัญญากับตาประขาวแล้ว หลวงพ่อถึงแม้ว่าจะมีอายุเก้าสิบหกเวลานี้ยังสอนสมาธิอยู่ ไม่ได้ ขี้เกียจขี้คลานเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะฉะนั้นทั้งหลายเหล่านี้ ขอให้เป็นของขวัญปีใหม่ สำหรับ ญาติโยมทั้งหลายท่านทั้งหลาย อาตมาเนี่ยคนโง่ที่สุดในบรรดาพี่น้องแต่ว่าเวลานี้มันฉลาดกว่าพี่น้องทุกคน เพราะอาศัยสมาธิ สมาธิจะเป็นการเปลี่ยนพฤติกรรมได้ คนเคยกินเหล้าเมายาเคยทำผิด ก็จะจะละเลิกได้ เป็นบุคคลผู้ดีขึ้นมาได้ เวลานี้หลวงพ่อตั้งสาขาได้ตั้งหนึ่งร้อยกว่าสาขา เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดในประเทศไทยแล้ว แล้วก็สามแห่งในประเทศอเมริกา หกแห่งในประเทศแคนาดา ทำไมถึงขยายได้ เพราะว่าครูสมาธิของหลวงพ่อเยอะ ทีนี้ถ้าหากว่ามีคนมาทำสมาธิ เห็นดีเห็นชอบ ได้รับรสพระสัทธรรม เกิดความเลื่อมใส สละเงินก้อนใหญ่ๆ เพื่อที่จะให้พวกที่เขาที่เป็นครูสมาธินี่ พออยู่ได้ แล้วก็ไปสอนคน เดินทางไปสอนที่ไหนที่ไหนก็ได้ อาจจะเกิดขึ้นได้ในระยะเวลาใดเวลาหนึ่งในอนาคตการข้างหน้า แต่หลวงพ่อก็มีตั้งความหวังไว้ว่า อยากจะให้ทุกคนทำสมาธิ เพราะสมาธินี่เมื่อเกิดสมาธิแล้วนี่จะเกิดสติ พอเกิดสติแล้วจะเกิดปัญญา ถ้าขาดสมาธิก็ขาดสติ ขาดสติก็ปัญญาก็สูญเสีย เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันกีฬาประเภทใดหรือสิ่งใดก็ตาม ถ้าสมาธิขาดแพ้ ถ้าสมาธิมีถึงไม่เก่งเท่าไหร่แต่ว่าชนะ เพราะฉะนั้นสมาธิที่พระพุทธเจ้าทรงทรงให้พระสงฆ์บันทึกไว้ถึงถึงพุทธธรรมนูญสามข้อ คือการไม่ทำความชั่ว การทำความดี การทำสมาธิ มีอยู่สามข้อ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไม่มีใครลบได้ ยังอยู่และยังเป็นประโยชน์ต่อไป ปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็ขอฝากเรื่องของสมาธิเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขของชาวโลกทั้งหลาย ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลาย สวัสดี
สาธุ